สวัสดีครับ ดูดีการเกษตรคลิปนี้นะครับ เราจะมาทดสอบทดลองรถตัดหญ้ารุ่นใหม่ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องดีเซล รุ่น G แปดสิบ อ่ะเจอกัน อ่ะติดเครื่อง เรามาดูผลงานอันเลิศหรูอลังการนะครับ เมื่อกี้ เห็นแล้วนะครับว่าตัดไปตรงที่หญ้าคาหนาๆแล้วก็มีความเหนียวนะฮะ ดูผลงานของเขาครับ ออกมา เละนะครับ ยังไม่เป็นโจ๊กนะครับทำเป็นปุ๋ยธรรมดาได้ เนี่ย ดูครับผลงานอันเลิศหรูอลังการ นี่ฮะ ส่วนด้านนี้นะครับที่ตัดมาเมื่อกี้สโนแดง ดูครับ แทบจะไม่เหลือเลยนะฮะ ตัวนี้เราตั้งตัวชุด โรตารี่นะครับตั้งอยู่ที่ประมาณสักห้าเซนได้นะฮะ ก็จะออกมาความสูงเท่านี้นะฮะต้น เริ่มนี้ครับ ดูนะครับ